ข่าวดีค่ะสำหรับคนที่ใช้รถและใช้เบนซินพรุ่งนี้ลด30สตางค์เริ่มตอนตี 5อุ้ยมันเหมือนเพิ่งขึ้นมาหมาดๆลงพรุ่งนี้ใครที่อั้นไว้ได้อ่ะอั้นรอพรุ่งนี้ตี 5นะคะแล้วก็เห็นอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าครม.จะลดภาษีน้ำมันเบนซินทุกประเภทลิตรละ1บาทจะเริ่ม7พฤศจิกายนนะคะนาน3เดือนค่ะคุณผู้ฟังเขาบอกอย่างนั้นหวังใจว่าช่วงนี้จะไม่ขึ้นเกิน1บาทนะคะจนกว่าจะถึงวันที่7แล้วไปลดเอาตรงนั้นอีฉันใจสั่นไปหมดได้ลดก็ดีกว่าได้เพิ่มนะคะคุณผู้ฟังในราคาของที่เราจะต้องจ่ายส่วนล่าสุดนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของแอปที่ล่มตอนนี้เขาบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเผยภายในพฤศจิกายนนี้จะแก้ไขบทลงโทษธนาคารแอปล่มได้ไม่เกิน8ชั่วโมงใน1ปีมีโทษปรับสูงสุด 500,000 ถ้าไม่แก้ไขจะปรับ 5,000 ต่อวันเขาแคร์หรือเปล่าสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ